สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยห้า วินาทีสุดท้าย อากาศที่เปื้อนเลือดจำนวนมหาศาลได้รวมตัวกันบนท้องฟ้าเหนือนายรีโมเทเนสเวิลด์ แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถเข้าไปเสี่ยงในสถานที่นี้ได้ พื้นที่ต้องห้ามของนายรีโมเทเนสเวิลด์อย่างไรก็ตามร่างของโมชาเคลื่อนย้ายผ่านมันร่างกายของเขาเปล่งประกายในอากาศนองเลือดครั้งแล้วครั้งเล่าขณะที่เขาก้าวไปสู่โลกเบื้องล่าง ฉันต้องทำให้ได้ ขณะที่ร่างของโมชาพุ่งทะลุชั้นอากาศตาข่ายลากวงกลมขนาดยักษ์ที่ค้นหาหลัวเฟิงก็แคบลงเรื่อยๆ ตัวที่สามสิบเก้า ห้าห้า เจ้าชายพูดยิ้มยิ้ม ฉันบอกคุณแล้วว่าผู้บุกรุกจากนอกนั้นยอดเยี่ยมมาก ผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดาจะสามารถเรียกทาสอมตะจำนวนมากได้อย่างไร ฝ่าบาทสติปัญญาของท่านไม่มีข้อกังขา นายพลคนหนึ่งชม ดูทาสอมตะเหล่านี้สิปลอมตัวเพื่อพยายามหลบหนี เจ้าชายกล่าว ฉันชอบทาสอมตะที่ซ่อนทาสอีกคนไว้ในวงแหวนโลกของเขาและหนึ่งในวงแหวนโลกเริ่มหนีเมื่อทาสอมตะที่ถือมันถูกฆ่าตาย หรือทาสสามคนพยายามโจมตีพื้นที่ต่างๆของแนวป้องกันเดียวกันทั้งหมด น่าเสียดายสำหรับเขา เจ้าชายเสริมอย่างมั่นใจ นักรอเรือบอใบไม้หนึ่งศูนย์ศูนย์ล้านคนของฉันจะไม่ปล่อยให้เขาหนีไป นั่นเป็นกลเม็ดสุดท้ายของเขาอย่างแน่นอน อัศวินร่างสูงแห่งจักรวาลกล่าว ในไม่ช้าเขาจะอยู่ในทางตัน อัศวินแห่งจักรวาลอีกคนกล่าวเสริม เจ้าชายพยักหน้า วงกลมแคบลงเหลือเพียงครึ่งเดียวของขนาดเดิม และตอนนี้เรามีนักรบเพียงพอแล้ว นักรบครึ่งหนึ่งจะทำตามแผนเดิม ขณะที่อีกครึ่งหนึ่งเริ่มรุกโดยไม่คำนึงว่าจะพบผู้บุกรุกหรือไม่ ฉันต้องการให้พวกเขาสแกนทั้งหมด ให้เร็วที่สุด ความดุร้ายแอวกผ่านดวงตาของเจ้าชาย แล้วต่อให้ผู้บุกรุกส่งทาสไปเขาก็ไม่สามารถชะลอนักรบของข้าจากการรุกคืบได้ อัศวินแห่งจักรวาลทั้งสองพยักหน้า อันที่จริงเมื่อวงแคบลงจำนวนนักรบพื้นเมืองก็ดูน่ากลัว ด้วยคำสั่งนักรบหลอดครึ่งหนึ่งและนักรบอมตะเริ่มบุกเข้ามา หลัวเฟิงที่ซ่อนตัวอยู่ในถิ่นทุรกันดารตกตะลึง เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องขอบคุณทาสที่เขาส่งไป พวกเขาไม่สนใจทาสของฉัน ฉันควรทำอย่างไร ตอนนี้ฉันควรทำอย่างไร เป็นครั้งแรกที่หลัวเฟิงรู้สึกหวาดกลัว จากการคำนวณก่อนหน้านี้เขามีเวลาเหลือเฟือปัญหาเดียวคือเขาจะทิ้งทาสอมตะกี่คน แต่ตอนนี้ทาสอมตะไม่สามารถชะลอการรุกของพวกเขาได้ ซึ่งหมายความว่ามีปัญหาใหญ่ มาเร็ว หลัวเฟิงมองขึ้นไปที่อากาศที่เปื้อนเลือดบนท้องฟ้า เร็วเข้า วนลากถูกแบ่งออกเป็นสองวงวงนอกและวงในนักรบในวงนอกยังคงทำตามแผนเดิม อย่างไรก็ตามพวกที่อยู่ในวงในก็วิ่งเข้ามาโดยไม่สนใจทาสของผู้บุกรุก ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า พุ่ง ทาสอมตะคนหนึ่งวิ่งออกไปและแยกตัวออกจากวงกลมอย่างง่ายดาย แทบไม่มีนักรบคนใดที่พยายามจะหยุดพวกเขา หลังจากผ่านไปหนึ่งวัน ฝ่าบาทเราได้ตรวจสอบทุกตารางนิ้วของวงกลมแล้ว นายพลร่างผอมกล่าว ทำตามคำสั่งข้า เจ้าชายตรัส วงในจะเริ่มขยายออกและเข้าใกล้วงนอก ขณะเดียวกันถ้าใครเจอเผ่าพันธุ์อื่นให้ฆ่ามันซะไม่มีข้อยกเว้น เจ้าชายออกคำสั่งและวงกลมก็หดเล็กลงอีกเหล่านักรบมีสมาธิมากกว่าที่เคย หลัวเฟิงติดอยู่ในกับดัก หลัวเฟิงกัดฟันของเขา ฉันจะต่อสู้จนถึงที่สุดและรอเวลาสุดท้ายสำหรับร่างโมชาของฉันมันจะใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีกว่าจะมาถึงและฉันต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า แม้ว่าปรมาจารย์นายรีโมเทเนสผู้ทรงอำนาจนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้นำเมืองพริมอลเคออสแต่สัญญาที่ให้กันแว้นั้น ข้อตกลงระหว่างนายรีโมเทเนสมาสเตอร์ก็ไม่ควรถูกใช้หลัวเฟิงจะไม่ใช้มันเว้นแต่เขาจะจำเป็นจริงๆตราบใดที่ฉันสามารถหลบหนีได้ปรมาจารย์เก้าแห่งความห่างไกลจะภูมิใจและจะไม่โจมตีฉันหลัวเฟิงคิดข้าไม่เคยได้ยินว่าปรมาจารย์เก้าแห่งความห่างไกลโจมตีทายาท เขาโบกมือและทาสอมตะหกคนก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาทักทายหลัวเฟิงและกล่าวว่าท่านอาจารย์ของข้า ทำตามคำสั่งของฉัน หลัวเฟิงกล่าว ครับ ทาสทั้งหมดอยู่ในวงแหวนของหลัวเฟิงและบินจากไปตามคำสั่งของหลัวเฟิง หลัวเฟิงถอนหายใจเขารู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า การรบด้วยการจับและสังหารศัตรูทั้งหมดในเวลาเดียวกันเป็นความคิดที่ดี แต่เวลาที่ผ่านมาตอนนี้ไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับการรุกเข้ามาอย่างมั่นคง มันคงไม่นาน ฝ่าบาท สองวงจะพบกันในไม่ช้า อัศวินแห่งจักรวาลทั้งสองต่างรอคอยผลลัพธ์ เจ้าชายพยักหน้าอย่างอ่อนโยนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เหมือนหนูอยู่ติดในกับดักนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายการต่อสู้ของผู้รุกรานที่ไม่มีวันตายทำให้เจ้าชายพอใจ คุณยังไม่ตายอีกเหรอ เจ้าชายคิดคุณกำลังอยู่ในทางตัน อนิจจาท้ายที่สุดคุณจะอยู่ในมือฉัน เขาพึมพำ แล้วฉันจะดูว่าคุณมีทักษะอะไรอีก องค์ชายทรงกระตือรือร้นสำหรับช่วงเวลานี้ เขาไม่ได้สนุกขนาดนี้มาตลอดชีวิต ทันใดนั้นเอง หลัวเฟิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและความกลัวของเขาเปลี่ยนเป็นความสุข สู้ ร่างหนึ่งบนท้องฟ้าล่องลอยลงมาเขาโดดลงไปทันทีมันคือร่างของโมชา ในที่สุดก็มาถึง หลัวเฟิงรู้สึกโล่งใจและหายเข้าไปในวงแหวนโลกของร่างกายโมชาร่างกายของโมชาสั่นและอากาศสีดำก็พุ่งขึ้นมันกลายเป็นนักรบอมตะพื้นเมืองที่มีร่างกายสีแดงและขาวเลือดแม้แต่รัศมีของมันก็ยังลอกเลียนแบบมาจากหนึ่งในนักรบอมตะที่ไล่ตามหลัวเฟิงเมื่อเขาก้าวเข้าสู่โลกในรีโมเทเนสเวิลด์เป็นครั้งแรก มากกว่าหนึ่งวันฉันแสดงเทคนิคความสามารถนั้นมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งร่างของโมชากล่าวฉันเหนื่อยมากเลย ในที่สุดแรงกดดันของนักรบพื้นเมืองโมชาก็ลดลงเขาเหนื่อยเกินไปจากวันที่ผ่านมาเนื่องจากเขาไม่สามารถพักผ่อนได้เลยแม้แต่น้อยแม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถทนต่อความเหนื่อยล้าได้ หลัวเฟิงมีเจตจำนงที่ไม่ย่อท้อและด้วยความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดเขาก็สามารถทำได้ นักรบพื้นเมืองโมชายิ้มน่าเสียดายที่กองทัพคุณมาช้า นักรบในวงล้อมและวงนอกอยู่ใกล้กันมากและพวกเขาอัดแน่นเพื่อผ่านด่านสุดท้ายขององค์การกักขัง องค์ชายลอยขึ้นไปบนฟ้าทอดพระเนตรดินแดนอันไร้ขอบเขตนักรบทุกคนกราบไหว้เจ้าชายเพื่อแสดงความเคารพเมื่อเห็นพระองค์ ห้าห้าห้า การล้อมครั้งสุดท้ายแต่ละนิ้วของพื้นที่นี้จะถูกนักรบของฉันยึดครองในไม่ช้ามาดูกันว่าเขาจะวิ่งไปที่ไหนได้อีก องค์ชายทรงยินดียิ่งนักแต่หลังจากนั้นเพียงยี่สิบนาทีฝ่าบาททีมของข้าได้ค้นไปทุกหนทุกแห่งแล้วนายพลคนหนึ่งของเขารายงานเราไม่พบเผ่าพันธุ์อื่นที่ทรงพลังขนาดนั้น ทีมของฉันไม่พบเผ่าพันธุ์อื่นเช่นกันอีกคนรายงาน เราไม่พบเขาคนที่สามกล่าวนายพลรายงานต่อเจ้าชายทันทีอะไรยังไงเจ้าชายตะโกนใส่นายพลในโลกเสมือนจริงฝ่าบาทเราพบผู้ต้องสงสัย แปดสิบสาม คนขณะค้นหาและนักรบอมตะของเราได้ร่วมกันกระตุ้นพลังงานโลกในรีโมเทเนสเวิลด์ซึ่งสามารถฆ่าแม้แต่จักรพรรดิสุดยอดบางทีเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่มีวันตายอาจตายไปแล้ว ใช่ฝ่าบาทเราพบผู้ต้องสงสัยแล้วด้วยเขามีพลังมากแอและทิ้งของมีค่าไว้มากมายหลังจากล้มลงเขาอาจจะเป็นคนที่เรากำลังมองหาอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นคนนั้นนายพลอีกคนเห็นด้วย รายงานจากนายพลทั้งเก้าทำให้เจ้าชายไม่พอใจมากขึ้นไม่นั่นไม่ใช่เขาเจ้าชายคำรามรายงานคนแรกบอกว่าผู้ชายคนนี้เร็วกว่านักรบอมตะระดับกัปตันแต่เราไม่พบเผ่าพันธุ์อื่นเลย ไปค้นหาหาเขาให้เจอเลยครับครับผมครับท่านได้ครับนายดีครับผมเอาให้บายใจไปเลยดอ แม่ทัพอัศวินแห่งจักรวาลทั้งเก้าทำได้เพียงปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าชายผู้โกรธเกรี้ยวเท่านั้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะตรวจสอบวงกลมที่สร้างโดยกองทัพอย่างระมัดระวังเพียงใดพวกเขาก็ไม่พบหลัวเฟิง แน่นอนคุณไม่สามารถหาฉันเจอได้ร่างของโมชาที่ปลอมตัวเป็นนักรบอมตะของชนเผ่าพื้นเมืองฉันเป็นหนึ่งในพวกคุณแล้ว ขณะที่นักรอเรือบอใบไม้หนึ่งศูนย์ศูนย์ล้านคนยังคงค้นหาต่อไปภายใต้คำสั่งของเจ้าชายผู้โกรธเคืองร่างของโมชาก็บินออกไปไกล นักรบแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่เดียว กฎเดียวกันนี้ใช้กับร่างนักรบพื้นเมืองของโมชาแต่แทนที่จะค้นหาเขากลับบินไปไกลขึ้นเรื่อยๆโดยไม่หันหลังกลับ ไม่ว่าเจ้าชายจะคำรามอย่างดุเดือดเพียงใด ก็ไม่มีใครสามารถพบหลัวเฟิงได้ ในท้ายที่สุดเจ้าชายก็ทรงสั่งให้นักรบกลับไปสู่ตำแหน่งเดิมอย่างไม่เต็มใจ นักรบพื้นเมืองโมชาไม่รีบร้อน ด้วยร่างกายของโมชาฉันสามารถปกปิดออร่าของฉันและเปลี่ยนตัวตนของฉันได้ เขาคิดพวกเขาจะไม่พบฉันนอกจากนี้แม้ว่าพวกเขาจะพบฉันเทคนิคพรสวรรค์ของฉัน โดเมน สามารถหลบหนีจากอัศวินแห่งจักรวาลได้ ร่างกายของโมชานั้นมั่นใจด้วยเหตุผลบางอย่างเนื่องจากอัศวินแห่งจักรวาลไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองในโลกในรีโมเทเนสเวิลด์ได้สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ แต่ร่างกายของโมชาสามารถใช้เทคนิคพรสวรรค์ของเขาได้ ใครจะตามทันร่างของโมชาได้ ร่างของโมชาบินอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลานาน ในที่สุดก็เจอนักรบพื้นเมืองบางคนระหว่างทาง แต่ไม่มีใครสงสัยเขาพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะสงสัยอะไร เขามองออกไป เมืองพื้นเมืองที่เงียบสงบ เขากล่าว ไม่มีแม้แต่กำแพงล้อมรอบ มีอาคารมากมายนอกเมืองซึ่งมีสัตว์พื้นเมืองจำนวนมากที่มีร่างกายสีแดงและมีเขาเปื้อนเลือด กำแพงเดียวเป็นกำแพงสูงตระหง่านที่แยกส่วนด้านในของเมืองออกจากส่วนที่เหลือ หลัวเฟิงสันนิษฐานว่าผู้อาวุโสและผู้ยิ่งใหญ่บางคนอาศัยอยู่ในเมืองชั้นใน